<laughs> น้องตื่นเช้าจังเลย
ตื่นเช้าทุกวันน้องตื่นเช้าทุกวัน
ครับ ตื่นเช้าทุกวันไปไหมไปสวนไหม
ไปถอยน้ำ
ไปสวนไปเล่นน้ำไหม
ไปน้ำ
ไปเล่นน้ำไปหาพี่ซันไหมเมื่อวานได้เจอพี่ซันไหม
พี่สันเอาอะไรมาให้นะเมื่อวาน
เมื่อวานก็เจอเหรอ
แป
พี่สันเอาแนวใหม่ให้นะวัน
เมื่อวานเอาอะไรมาเอาปลามาเหรอ
เอาปลามา
เอาปลามาให้น้องเพชรดู เหรอคะ
น้องเพชรก็ทำไม่เป็นเหมือนพี่ซัน
ไก่กินขนม
ขนมมีขนมด้วย
มีขนมปลาด้วย
ขนมปลาด้วยมีปลาด้วยมีขนมด้วย น้องเพชรจ๋านี่เห็นไหม
มีชวดด้วย
ฮะ
มีชวด
กล้วย
ด้วย
มีอะไรอีก พี่ซันเอาอะไรมาให้บ้าง
ปลา
ไอติม
ปลา
มีไอติมมาตอนเย็นๆ
บ้านหนู
ย่าถือมาไง
เอาอีกวันก่อน
ไม่พอแล้ว
<laughs>
เอ้า มาแล้วจ้ะเอ๊ะ
เอา
เดี๋ยวอะไรยิ้ม
มาทักทายคุณย่าคุณยายในไลฟ์สดหน่อยครับของแม่ไล่ได้แล้วมันมาเห็นเมื่อวาน
หนึ่งสองดอกไม้ให้พ่อค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาไหนไหนไหน ไหนไหน
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนลูก
อุ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีหน่อยลูก
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดี
โอ้นั่นไงมีดอกไม้ด้วยน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะน้องเพชรสวัสดีละเอาหนูสวัสดีหน่อย
ยิ้มยิ้ม
โอ้หัวจะตื่น
บนหัวกระตื่นบนท่านได้จน้
โอ
เหยียดข้านแล้วมัน
อยากทานเลย โอ้ยไอ้
จูนใส่เวลาจูนที่พี่น้องก็ติดอันนั้น
เดี๋ยวยายเอานี่
อ่ะดอกไม้ใคร
โอ้ยแห้งแล้วฝน
เห็น
กินยังอีหล่ะกินยัง
กินอะไร
กินปิ้งหมูไหมน้องพลอย
กินหมูปิ้งไหมลูก กินหมูปิ้งไหม กินไหมคะ
นี่ไงกินไหม
กินไหม กุ้งไหม
กินไหมย่าให้เนี่ย
กุ้ง
ดูยายเอานี่ออกมันมีหนามยายเอาหนามออกให้นะ
เนี่ยเอา
ไปเลยยุ่งกัดแก้มลูกไปแดง
อู้หนามใหญ่มากเลย เดี๋ยวหนูวิ่งเดี๋ยวมัน
ไว้
ยืนดีๆลูก
ปักขาหนู
พ่อ
ครับ
พ่อจะกิน
ไปเก็บขยะ
พ่ออยาก
เก็บขยะช่วยยาย
นั่นคือ
แอมทำไร
น้องเพชรเกี่ยวกับ
แอนทำไร
ใบไม้เรามัน หมุนเนี่ย
ดูคนสวยจากสกอตแลนด์ครับผม
หมาเหรอ หมาเหรอ หวยเหรอหวยเหรอ
อะไร
หมาไหนอะ
หมาไหนอ๋อหมาน้อย
มาแล้ว
ครับ
ก็ตกกับมีหมองยูยูขันฝนตกกะ เรียกดูว่า
ยัด
เปียก <laughs> เปียกอยู่บ่ได้
มันจืน มันจืน
หมาหมาหมา หมาเข้าไปแล้ว
มาเข้าไปแล้ว เมื่อวานใครร้องไห้กับแม่
หลับไม่ออก
เมื่อวานใครร้องไห้กับแม่แอน
พี่พลอยเดี๋ยวร้องไห้ตามแม่
เอาน้องเพชรกวาด
ใครร้องไห้กับแม่จ๋า
กวาดมา
แม่ตื่นหรือยัง
ไม่ไม่
แม่ตื่นหรือยัง ไปดูไหม ไปไหม
รู้บ้างไหม
ไปกวาดบ้านไหม
เออ
กวาดบ้านช่วยไหม
เอาช่วยกันช่วยกันลูกคนหนึ่งกวาดคนหนึ่งเก็บครับ
เก็บข้าวเก็บข้าวเออ เก็บมือเดียวเก็บมือเดียวของเขาเนี่ยเอ้า
คนหนึ่งกวาดคนหนึ่งเก็บ
เก็บเข้าไป จะเลี้ยวง่ายเนาะ
พูดแล้วแม่ลูก
เลี้ยวง่ายเนาะ
สองมือตะลูก
แต่แล้วไงเนาะ
เลี้ยวง่าย เลี้ยวง่ายแท
นั่น ใบไม้
้
นั่นเอามาใส่ขยะ
มุมเขียวๆเล็กๆของบ้านนะครับ
สวมหย่อมสวมหย่อมเรา
เอาไปเอามาใส่ขยะนะคะ
แต่ก่อนมันเป็นมิตรโตบ้านบ่ได้ต่อเติมแล้วก็ บ่ได้ แล้วก็ปลูกก็มีปลูกหญ้าแบบสวนที่โครงการเพิ่นแถมมานะครับ ก็คิดว่าสิบ่ต่อเติมเอาบ้านแบบโล่งๆ แต่พ่อ มีลูกก็เลยต่อเติมเฮ็ดหม่องอยู่เพิ่มขึ้น
ไว้นะ
นะฮะก็เลยมีที่อยู่ กว้างขึ้นนะครับ
จะเอาหมูอ่ะ
ตรงนี้
เดี๋ยว
นอนอยู่ข้างล่าง บริเวณนี้ก็เป็นที่อยู่
พ่อจะว่า
ครับ
ร้อยสิบ
เก็บขยะหนูเก็บขยะใช่ไหม เก็บขยะช่วยยายครับ
เอาค่ะ เก็บเลยค่ะ
เก็บขยะ
เอาถังมาใส่นะ
โอเค
ไม่ใส่ถังนะ
นู่น เก็บขยะเลยแล้วก็ล้างมือด้วยนะเก็บแล้วล้างมือด้วยครับ
ใส่กับพี่พลอยนะพี่พลอยเอาถังมา
บ้านอยู่ตรงริมพอดีครับผม บ้านอยู่ตรงริมพอดีก็เงียบสงบ เพื่อนบ้านก็ดีครับ <laughs> เอาคนหนึ่งถือคนหนึ่งเก็บ ไป เอา ไม่เอาหินไม่เอาหินเอาแต่ใบไม้ลูก
เอาหินนะไม่เอาหิน
เอาออกเอาหินออกมา เอานั่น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  จอมยุทธแล้ว ออกฤทธิ์แล้วได้บ้าง
จอมยุทธออกฤทธิ์แล้ว ขอบคุณนะคะ
ไหน
ไปหลัง
หากุ๊กก็รถไปเอากันไก่มามันแดดมันจะได้ส่อง แดดจะได้ส่องผ้า
พ่อจ๋า
ครับ
ยินใจ ใหญ่
หินก้อนหิน ครับ ชุดสีชมพูน้องเพชรนะครับสีม่วงน้องพลอย ใครชื่อเพชรยกมือขึ้น ใครชื่อเพชรยกมือขึ้น โอเคใครชื่อพลอยยกมือขึ้น
น้องเพชรกวาดบ้านหน่อยโอ้โหน้องเพชรจะกวาดบ้านหน่อย
น้องเพชรอยากกวาดอ๋อ น้องเพชรอยากกวาดบ้าน
ได้ค่ะ
พ่อเก็บ
โอ้พลอยเก็บนะน้องเพชรกวาดนะ พี่พลอยกวาดมาพี่ กวาดเขามาพี่ก็ได้ กวาดออกมา กวาดออกมาอย่างนี้มาอย่างนี้ เออ ชนกัน กวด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  กวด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  สวัสดีตอนเช้า
ต้นไม้
มีต้นไม้
แม่นอนครับครับ ฮะ ให้พ่อนอนไหม พ่อนอนหนูไกวเปนะ พ่อจะนอนนะ อึ๊บ โอเค
เอาไปกวด
น้องพลอยมาครับไอ้น้องเพชรมา
กวดพ่อนอนแล้ว พ่อหลับนะ
เดี๋ยวนะแล้ว
พ่อนมไหมไปหานมไหมพ่ออุ่นใจ
ไป ตรงนี้
มาแล้ว
มานี่
เครื่องบินมาแล้วพ่อหลับตานะ
โอเค
พ่อหลับตานะเครื่องบินมาแล้วนะพ่อ พ่อกลัวไหม พ่อหลับนะ
ไหนเครื่องบินดูเครื่องบินด้วย โอ้อากาศดีจังเลยวันนี้ อากาศดีมากเลย อย่าตีน้องเพชรนะ
ตีแต่ยุงค่ะ ยายไม่ตีคนหรอกถ้าคนไม่ดื้อยายรักคน ยายตียุงค่ะยายไม่รักยุง น้องพ่อนางลง
ลองหอมแก้มหน่อย เหม็น เหม็น
นี่เองเก็บเลยค่ะ
เหม็น
เก็บเลยค่ะ
อาบน้ำหรือยัง
พ่อจ๊ะ
ครับ
กับแก
พ่อจ๊ะ
กับแก ตุ๊กแก ตุ๊กแก ถ้ากับแกมันสิใหญ่กว่านี้ลูกอันนั้นโตโตตัวนี้
พ่อจ๊ะ
กับแกมันร้องโตโต
พ่อจ๊ะ
โตโต
เอามา
น้องเพชร
ดูตุ๊กแก พลอย น้องพลอยดูตุ๊กแกหน่อยเห็นไหม
ใช่พ่อร้ายหน่อยค่ะ
เห็นไหมลูก นู่น นี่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  มาเดี๋ยวพ่อพาดูนี่มานะ
พ่อ
เห็นไหม
ไม่เห็นบอกตัวแก่เลย
นั่นไง นั่นไงเห็นไหม ต๊ดตู่
ตุ๊กเกิด
ต๊ดตู่
มาทุกแก ทุกโต
ตุ๊กแก
ตุ๊กแก
ทุก
ตัวน้อยๆ มันชอบไต่อยู่ตามผนัง เอาพี่พลอยเก็บเอาถังมาเก็บใส่
ทางไปเก็บขยะไปลูกไปไปไหม
ไป
โอ้ยอันนี้มัน
โอ้ อุ้ย bye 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 นกยักษ์นกยักษ์ bye bye ก่อน bye bye
มาดูนะ
bye bye เครื่องบิน น้องพลอยไปเก็บขยะช่วยยายนะ
อะไร นะคะ
อันนี้อะไรลูก มานี่เดี๋ยวพ่อเป่ามันมีแสงไหม
น้องพี ไม่
ดูนู่น คุณย่าคุณยายกำลังดูอยู่ที่บ้านอยู่
พ่อ
ครับ
ไปแล้ว
มา น้องเพชรเอาให้พี่พลอยเล่นก่อนเปลี่ยนกันเล่นนะลูกนะ โอเค โอเค
ยังอยู่ไหน
ของหนูอยู่ไหน ของเพชรอยู่ไหน
จะ
ไปพลอยไปเอามาเอามาให้น้องเล่นด้วยลูกคนละอันคนละตัวครับ
โอเค
เห็นไหมเห็นไหมลูก นั่นแหละเอามาเอามา เอามาให้น้องเพชรเล่นด้วยครับ โอเค ไปไหน
ไปไหน
พลอยออกมา มานี่เร็วลูก น้องพลอย
มานี่เร็ว มานี่
อันนี้เขาเรียกอะไรลูก
ช้าง
ช้าง ช้างตัวใหญ่ไหม
ช้างตัวใหญ่
ตัวใหญ่ กลัวไหม
ว่า
นับหนึ่งไอ้นะอ่านกอไก่ได้ไปนี่ ก็เอ๋ยก็ โอ้หมดทันกิ่งเลยเว้ย
รองเท้า